น้องที่ถือพานเชิญใครคะ น้องที่ถือพานเชิญไปไหนแล้ว
เอาแม่งทุกคน
เมื่อกี้บอกว่าให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ที่นี่ไม่ต้องตามไป นี่คุณแม่ป่ะ ตรงนี้นะพานเชิญตรงนี้คือบ้านเจ้าสาวตรงนี้คือรั้วบ้าน พอขันหมากเข้ามาแล้วก็จะเชิญเจ้า
อ๋อที่เชิญของเจ้าสาวเขาเหรอ
เออเขาไม่ฝั่งเขาไม่มี
บ่าว
เขาไม่มีคนใช่ไหม
จะเชิญเจ้าบ่าวเข้าบ้านนะหรือก็เชิญนะคะขอเชิญขันหมากเจ้าบ่าวเข้าบ้านค่ะแต่หนูขวางไว้
ขวางไว้นะไม่ให้เขาเข้านะลูก
ไม่ให้เขาเข้า ถ้าไม่ได้ซอง
ประตูทองก่อน
ต้องได้ซองก่อนไม่งั้นหนูไม่ยอมให้ไม่หลบ
ไม่ต้องเปิดนะถ้าไม่ให้ซองไม่ต้องเปิด
ขอให้แม่หนึ่งซองด้วยนะ
ไม่ทำไมเข้า คุณแม่ไม่ให้เอา
มาครับ
แม่จะไปนู่น
จะตบแม่จะไปนู่น
ประตูเงินมาเลยครับมาตั้งเลยครับ ประตูเงินนะครับประตูทองครับประตูทอง ประตูหน้าประตูหน้าอาจจะเล่นครับมาเลยครับตรงนี้ได้3ประตู ประตูเงินประตูทองประตูหน้า หมดแล้วใช่ไหมครับประตูเพชร โอเคนะครับ กั้นเลยครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวจะพาขันหมากเข้ามา